ก่อนหน้านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราดูแค่ว่าบทมันน่าสนใจแล้วมันก็แบบโอเคทีมกำกับทีมอะไรอย่างเงี้ยดีอะไรเงี้ยเป็นทีม
เราไม่ได้รู้ detail เบื้องลึกใด
ยังไม่ได้รู้ detail อะไรเบื้องลึกใดๆครับเราก็แบบโอเคน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็ก็ก็น่าเสียดายเหมือนกันใช่ใช่
ๆอ่า
ค่ายมีอัปเดตอะไรกับเราเพิ่มเติมไหมว่าแบบนักแสดงยังจะเป็นเซตเดิมไหมการเปลี่ยนเรื่องใหม่อะไรเงี้ย
จ๋า อืม ยังยังไม่รู้เลยผมก็ยังลุ้นๆอยู่ว่าอาจจะอยากจะเป็นเซตเดิมเหมือนกันนะจะได้หกคนแบบแพ็คมันแบบ feel มันเหมือนแบบใจมันตั้งไว้แล้วว่าแบบอยากจะถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบก็ยังแบบยังลุ้นอยู่ว่าแบบจะมาเป็นเซตเดิมไหมหรือแบบอาจจะแบบแยกคู่ไปหรือแบบประกบกันเหลือแค่สี่คนหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่แน่ใจใช่อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตเลยเลยครับ
ก็ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าค่ายคือแจ้งแน่ๆว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่
คือเขาเขียนไว้ด้านล่างเลยว่าเดี๋ยวมีโปรเจกต์ใหม่ <laughs> โอ้รู้สึกว่าเออสบายใจ
เอออ่ะก็เรียกว่ามันก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอะไร
<laughs> เออ
อีก challenge หนึ่งที่ต้องผ่านกันไป
อืมเพราะว่าเพราะว่าปีนี้เปิดไปทั้งหมดสามสิบหกเรื่องแล้วใช่ไหมปิดไปหนึ่งเรื่องเหลือสามสิบห้าเรื่องถ้าเปิดใหม่อีกสามเรื่องทั้งหมดเป็นสามสิบแปดเรื่องนะ
ห้าเรื่อง
อ่า
ก็คือของเราคนเดียวอีกสามเรื่อง
<laughs> มันจะเยอะนะก็อาจจะแบบเอ้ยเป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเป็นรวมรวมกันไหมหรืออะไรเงี้ยเออก็ไม่รู้ก็ต้องไปดูว่าเอาความเหมาะสมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเดี๋ยว มันก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์เนาะที่แบบน่าน่าสนใจน่าทำอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราสุดท้ายฝากให้แฟนคลับสบายใจนะเพราะเขาก็อยากอ่ยาก
ใช ก็
ใช่ใช่
เห็นในเซต
ก็สบายใจได้ครับผมไม่ไม่ไม่ได้เบิร์ดบัตรวิมี่อย่างเดียวก็คือ ก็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 เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่เข้ามาโปรเจกต์ใหม่เข้ามาแหละครับแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งเอ่อ fitting ของตัวโปรเจกต์ที่ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วไปด้วยมหาเครื่องบินไปแล้วด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ยเรายังมีอะไรทำอยู่ยังไม่แบบขนาดนั้นใช่ครับก็แบบเดี๋ยวรอได้รอได้รอได้
ก็ออกงานกับลูกไปก่อน
ใช่ออกงานกับลูกไปก่อนลูกซังก็วิ่งงานทุกวัน ใช่
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ